ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่สองของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่เก้า ปาปวรรควรรณนา เรื่องที่สาม ควรทำบุญบ่อยๆ พระพุทธภาษิต ปุญญัญเจปุริโสกยิรา กะยิราเถนังปุนัปปุนัง ตัมหิฉันทังกะยิราถะ สุโขปุญญัสสะอุจจโย คำแปล ถ้าบุคคลจะทำบุญก็ควรทำบุญหรือความดีนั้นบ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญเป็นเหตุให้เกิดสุข อธิบายความ เรื่องบุญได้พรรณนามาแล้วในเรื่องที่หนึ่งแห่งวรรคนี้ เรื่องการทำความดีและความชั่วบ่อยๆ มีผลแก่อุปนิสัยและจิตใจอย่างไร ได้พรรณนามาแล้วในเรื่องที่สองแห่งวรรคนี้ ในที่นี้ขอพูดถึงเรื่องความพอใจในบุญและการสั่งสมบุญ เป็นเหตุให้เกิดสุขตามลำดับ การที่จะให้มีฉันทะในบุญหรือคุณความดีนั้น เบื้องแรกต้องพิจารณาหาคุณ หรืออานิสงส์ของบุญก่อน ตรึกตรองให้เห็นว่าบุญเกี่ยวข้องกับชีวิต มีประโยชน์กับชีวิตอย่างไร พุทธศาสนาแสดงว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ เพราะต้องเกิดด้วยพลังกุศลกรรมในชาติก่อน พลังกุศลกรรมหรืออานุภาพแห่งบุญนี้เอง ส่งให้มาเกิดในกำเนิดมนุษย์ อันถือว่าเป็นภูมิสุคติ ตามทัศนะแห่งอภิธรรมมัตถสังคหะ สุคติภูมิมีเจ็ด คือมนุษย์หนึ่งและสวรรค์หก เมื่อคำนึงว่าเราเกิดมาได้ด้วยบุญดังนี้ ก็จะได้มองเห็นคุณค่าหรืออานิสงส์แห่งบุญ อันหนึ่ง แม้เกิดมาด้วยบุญแล้ว ก็ยังมีการแบ่งแยกว่าบุญมาก บุญน้อย บุญพอประมาณ ผู้เกิดด้วยบุญมากย่อมเกิดในสกุลดี มั่งคั่ง ไม่ลำบากฝืดเคืองด้วยอาหารที่อยู่อาศัย มีสุขภาพดี มีรูปงาม เสียงไพเราะเป็นต้น ส่วนผู้เกิดด้วยบุญน้อย ย่อมถือกำเนิดในสกุลต่ำ ยากจน ลำบาก ฝืดเคืองด้วยเสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่อาศัย รูปร่างไม่สมประกอบ พิกลพิการ ผู้เกิดด้วยบุญพอประมาณ ย่อมได้รับทุกอย่างอันเป็นมนุษย์สมบัติพอประมาณ เมื่อเกิดมาแล้วความเป็นอยู่ การสืบชีวิตให้ดำเนินไปโดยราบรื่น ก็เป็นของยากอีกเหมือนกัน กิจฉัง มัจฉานะ ชีวิตัง บางคนต้องทำงาน กรำแดด กรำฝน ทนหนาวอย่างสาหัสจึงจะได้ทรัพย์มาเลี้ยงชีพ บางคนทำงานเบา บางคนทำพอประมาณ สติปัญญาและกำลังกายของคนก็ได้มาไม่เท่ากัน เหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องบุญและกรรมของแต่ละคนทั้งสิ้น นี่คือบทบาทของบุญและกรรมที่มีความพัวพันกับชีวิตมนุษย์และปวงสัตว์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ได้เห็นอานิสงส์หรือคุณค่าของบุญอย่างนี้ จึงจะง่ายในการปลูกความพอใจในบุญ เมื่อมีความพอใจแล้วสิ่งต่อไปนี้ก็ตามมา คือความบากบั่นในการทำบุญ ความสนใจใฝ่หาแต่เรื่องทำความดี และใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองหาอุบายในการทำความดีให้ดีที่สุด เพราะความดีนี่เองความสุขจึงเกิดขึ้นในชีวิต เป็นความสุขที่ละเอียดประณีตเกี่ยวกับใจ จริงอยู่มนุษย์เราย่อมหาความสุขความเพลิดเพลินได้หลายทาง แต่ความสุขที่เกิดจากบุญหรือคุณความดีนั้น เป็นความสุขที่ไม่เจือด้วยโทษ เป็นความสุขที่สะอาด เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงสอนให้แสวงหาความสุขด้วยการทำความดี มันมีร่องรอยฝังอยู่ในใจนานเท่านาน พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงแสดงที่เชตวนาราม เมืองสาวัตถี ทรงปรารภนางเทพธิดาเข้าตอก ลาชเทวธิดา มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ ลาชเทวธิดา เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองราชคฤห์ก่อน ความว่าสมัยนั้นพระมหากัสสปะอยู่ที่ถ้ำปิปผลิคูหา เข้าฌานเจ็ดวัน ออกจากฌานแล้วตรวจดูที่ภิกขาจาร เพื่อโปรดคนที่ควรโปรด ได้เห็นอุปนิสัยอันงามของหญิงรักษาไร่ข้าวสาลีคนหนึ่ง ซึ่งกำลังเด็ดรวงข้าวสาลีทำข้าวตอกอยู่ ทราบด้วยญาณของท่านว่า หญิงนั้นมีศรัทธา มีใจกล้าในการทำบุญ เมื่อทำบุญแล้วจักได้สมบัติมาก พระเถระตกลงใจไปที่นาข้าวสาลีของหญิงนั้น เธอเห็นพระเถระแล้วมีจิตเลื่อมใส นิมนต์ให้หยุด เอาข้าวตอกมาเกลี่ยลงในบาตรแล้วไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ตั้งความปรารถนาว่าขอดิฉันพึงมีส่วนแห่งธรรมที่ท่านได้เห็นแล้ว หมายความว่าให้ได้บรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วบ้าง พระมหากัสสปะอนุโมทนาว่าขอความปรารถนาเช่นนั้นจงสำเร็จเถิด นางไหว้พระเถระแล้วเดินกลับ งูพิษตัวหนึ่งกัดนางถึงตายที่คันนานั่นเอง เธอมีจิตเลื่อมใส ทำกาละแล้วเกิดในวิมานทอง ในภพดาวดึงส์ ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น นางนุ่งผ้าทิพย์ผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่ง มีนางเทพอัปสรจำนวนพันแวดล้อม ยืนอยู่ที่ประตูวิมานอันประดับด้วยขันทองคำเต็มด้วยข้าวตอกย้อยระยะ นางใคร่ครวญว่า สมบัติเห็นป่านนี้เราได้เพราะอะไรกันหนอ ได้เห็นว่าเพราะถวายข้าวตอกแด่พระมหากัสสปะ คิดต่อไปว่า เราได้สมบัติเห็นปานนี้เพราะบุญเพียงเล็กน้อย เราไม่ควรประมาท ควรจักไปทำการบำรุงพระเถระ ทำสมบัติให้ถาวร ดังนี้แล้วถือไม้กวาดและกระเช้าสำหรับเทขยะมูลฝอยทำด้วยทองคำ ไปกวาดบริเวณที่อยู่ของพระเถระ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้แต่เช้าตรู่ พระเถระเห็นทุกอย่างอยู่ในสภาพเรียบร้อย เข้าใจว่าภิกษุหนุ่มหรือสามเณรบางรูปมาทำไว้ให้ ในวันที่สองก็เหมือนกัน แต่พอวันที่สามพระเถระได้ยินเสียงไม้กวาดของนาง เห็นแสงสว่างแห่งสรีระฉายเข้าไปทางช่องลูกดาน จึงเปิดประตูออกมาถามว่า ใครนั่นกวาดบริเวณอยู่ ข้าพเจ้าคือลาชเทวธิดา อุปัฏฐายิกาของท่าน นางตอบ อุปัฏฐายิกา ชื่ออย่างนี้ของเราไม่มี พระเถระพูด นางเล่าความเป็นมาทั้งปวงให้ท่านฟัง เธอมาทำให้ทั้งเมื่อวันซืนและเมื่อวานนี้ด้วยหรือ ใช่พระคุณเจ้า จงกลับไปเสียเถิดเทพธิดา ที่ทำแล้วก็เป็นอันแล้วไป ต่อไปอย่ามาทำอย่างนี้อีก ขอได้โปรดเถิดพระคุณเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำกิจนี้ต่อไป เพื่อรักษาสมบัติของข้าพเจ้าให้มั่นคง หลีกไปเถิดเทพธิดา อย่าได้มาทำอย่างนี้อีก พระเถระขอร้องแกมบังคับ การกระทำของท่านไม่เหมาะแก่เรา พระธรรมกถึกรุ่นหลังจักตำหนิเราได้ว่า ได้ยินว่าเทพธิดานางหนึ่งมาปฏิบัติพระมหากัสสปะอยู่เป็นประจำ มีการตั้งน้ำฉันน้ำใช้เป็นต้น เธอจงไปเสียเถิดแล้วอย่ามาที่นี่อีก นางอ้อนวอนอยู่หลายครั้งแต่พระมหาเถระหายอมไม่ ในที่สุดท่านกล่าวว่า เจ้าไม่ได้รู้จักประมาณตนเสียเลย นางมิอาจรั้งรออยู่ได้อีกต่อไป จึงเหาะขึ้นไปในอากาศ ประคองอัญชรีร้องไห้คร่ำครวญอยู่ว่า ท่านเจ้าขาโปรดอย่าให้สมบัติที่ข้าพเจ้าได้แล้วต้องพินาศเสียเลย จงอนุญาตให้ข้าพเจ้าทำกรรมเพื่อความมั่นคงแห่งสมบัตินั่นเถิด พระศาสดาประทับนั่งอยู่ในคันธกุฎี ทรงสดับเสียงเทพธิดานั้นร้องไห้ ทรงแผ่พระรัศมีไปประดุจประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของนาง พลางตรัสว่า ความสำรวมระวังเป็นหน้าที่ของกัสสปะบุตรของเรา ส่วนการทำบุญเป็นหน้าที่ของผู้ต้องการบุญ การทำบุญเป็นเหตุให้เกิดสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า ดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมสืบต่อไปว่า ปุญญัญเจปุริโสกะยิรา เป็นต้น ความว่าถ้าบุคคลจะทำบุญ ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อพระศาสดาเทศนาจบลง เทพธิดาได้สำเร็จโสดาปัตติผลในอากาศนั่นเอง ขอกล่าวถึงจริยาของพระมหากัสสปะอีกเล็กน้อย โดยปกติท่านเป็นผู้สำรวมระวัง เคร่งครัดมาก ได้งดเว้นการกระทำอันจักเป็นตัวอย่างทางไม่ดีแก่ผู้อื่น และกระทำกิจอันจักเป็นตัวอย่างทางดีแก่คนรุ่นหลังไว้มาก แม้เรื่องนี้ก็เช่นกัน หากท่านเฉยเสียก็ไม่มีความเศร้าหมองแก่ท่าน เพราะท่านเป็นอรหันต์หมดกิเลสแล้ว ใครๆก็รู้ แต่ท่านเกรงว่าอนุบรรพชิตในรุ่นหลังจักถือเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้ ด้วยอ้างท่านมหากัสสปะเป็นอุทาหรณ์ว่า แม้ท่านมหาเถระกัสสปะยังมีนางเทพธิดามาอุปถากบำรุง ปัดกวาดเสนาสนะและตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ให้ ไฉนเล่าพวกเราจักมีสตรีไว้ปฏิบัติหน้าที่เช่นนั้นบ้างไม่ได้ ดังนี้แล้วพากันมั่วสุมด้วยสตรี มีสตรีอยู่ใกล้ชิด ความด่างพร้อยแห่งศีล ความวิบัติแห่งศีลก็จักเกิดขึ้นแก่ภิกษุเป็นอันมาก ปฏิปทาของพระมหากัสสปะในเรื่องนี้ น่าจะเป็นเนติหรืออธิฐานุคติอันดีของพระทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะพระผู้ใหญ่ซึ่งต้องอบรมกุลบุตรเป็นอันมาก ควรเว้นขาดจากการกระทำทุกอย่าง อันจักเป็นตัวอย่างทางไม่ดีแก่อนุชนรุ่นหลัง กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ